สวัสดีครับก็ เที่ยงบ่ายโมงแล้วแหละ
เตรียมตัวที่จะไปเล่นน้ำ
<sighs> ใช่เหรอไปเล่นน้ำที่ไหน อ๋อมันมีเล่นน้ำได้นะครับสะพานมอญ ก็พักกันได้นะที่เนี่ยเขามีชุดให้มีอะไรให้ แต่ตอนเนี้ยเมาแล้วยอมรับเลย
นี่นะคะบ้านพักจะเป็นแบบนี้นะทุกคน คนละ200นะคะคนละนะ นี่ แตน ใครอยากนอนตรงไหนอันนี้นอนได้เลยนะคะ นี่ คนละ200นะทุกคน คืนละ200นี่พัดลม นี่นะคะพัดลมเรียงเลย แล้วก็ตรงนั้นเป็นปลั๊กตรงนี้เป็นชุดมอนนะคะ อันนี้ก็จะมีห้องแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ นี่ ตรงนี้จะเป็นที่แต่งตัวนะคะถ้าพรุ่งนี้ใส่บาตรกันก็ นี่อันนี้ที่แปรงฟัน ดูนะคะออกมาก็จะมีวิว ดีมาก นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องน้ำผ้าขนหนู ใช้ได้เลยนะคะฟรี อันนี้ห้องแต่งตัวค่ะ นี่นะคะ คนละ200ต่อคืนนะคะทุกคนมันจะมีห้องแยกนะคะห้องแยกก็คนละ200เหมือนกัน นี่ ชิลกันมากจ้า เมากันหรือยัง เมายัง
ยัง กำลังดี
ลุงเมายัง
ให้ถ่าย
ก็ยังอ่ะแต่หัวเราะแบบนี้ก็
<laughs>
<laughs> เอ๊ะเลยอ่ะ
ได้แล้วกูบอกเลยมาอีกสักชุดสองชุดนะอยู่ที่เนี่ยไม่ต้องไปไหน
<laughs> นี่นะคะโซนนี้ก็เราสามารถใช้ได้เลย แล้วก็มีลำโพงชิลๆ
อารมณ์ในช่วงเวลานั้น
เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปสะพานมอญนะคะ โอเค ไว้ถ่ายบรรยากาศตอนเย็นให้นะคะ
แนะนำนะ ผมแนะนำเลยครับครอบครัวใครมาเที่ยวผมแนะนำที่นี่เป็นบรรยากาศแบบว่า feel แบบ กึ่งญาติพี่น้องเลยผมบอกเลยป้าต้อนรับดีมากลุงต้อนรับดีมาก นะครับ มาที่นี่ดีกว่าผมบอกเลยผมไม่ได้มีอะไรได้ตรงนี้นะเพราะว่า ปีที่แล้วปีก่อน2 ปีที่แล้วผมมาตั้งแต่โควิดผมก็ไม่ได้มาเลยอันนี้ผมก็ เริ่มเปิดแล้วผมก็ มาเยี่ยมป้าเยี่ยมลุงหน่อย
นี่อันนี้โซนกาแฟนะคะกินฟรีนะคะ นี่ตรงนี้ก็โซนนั่งเล่น อันนี้ก็คุณป้าซื้อน้ำซื้ออะไรไว้ให้นะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็เราก็นั่งได้หมดเลย นี่แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องพวกเรานะคะอันนี้กับห้องฝั่งนี้นะ คนละ200บรรยากาศดีมาก อันนี้น้องถุงตีนค่ะ ไปแล้วนะคะเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูอันนี้รถมอเตอร์ไซค์คุณป้าบอกให้ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูบรรยากาศตรงนี้ สักนิดนึง อันนี้เราอยู่ซอย6นะคะนี่ ป้าซำมะโฮมสเตย์นะคะ นี่ใครสนใจเบอร์ติดต่อ นี่เลยนะคะ ให้ดูบรรยากาศ ว้าวดีมาก ดีมากๆทุกคนตอนเช้าคืออากาศเย็นตรงนี้จะมีหมอกด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะเดี๋ยวตอนเย็นมาถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกรอบนะ ไปไหนกันอะ อ๋อโอเค นี่ไงเอามอเตอร์ไซค์ไปเลย
เอาเนี่ยใส่ของพี่ออฟไปอ่ะ
ผูกดอกไว้ ที่ร้านกาแฟ อย่านะ สาวเมืองการคอยอยู่
มากี่ปีปีไม่เคยเล่นเลยน้ำที่เนี่ย ปีนี้เล่นแล้วเห็นแต่เขาโดดข้างบนไง ผมก็โดดได้นะถ้าผมเล่นตรงนี้แล้วก็สบายมากเลย บรรยากาศดีครับ ออกกำลังกายช่วงเย็นก็เล่นน้ำ ไป
อุ้ยโถเอ้ย
ทั้งเมาทั้งเหนื่อย บรรยากาศยามเย็นก็อย่างที่เห็นนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะแต่ทีเนี้ย มันเป็นที่พักของเจ้าหน้าที่แต่ตรงนี้มันยังไม่เปิดให้บริการ แต่ถ้ามันเปิดแล้วนักท่องเที่ยวมาได้ ผมก็มาเล่นน้ำกันมาอะไรกัน นู่นพุ่นดูพุ่น เขากำลังถ่ายรูปอะไรกันก็ตามฉากนะครับ ข้างบนก็จะเป็นสะพานมอญ ไหนแสงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าเหล่าเทเลทับบี้บอกลา โอ้โห ไปยังอ่ะ
สวัสดี
อะไรวะ
สวัสดี
ไปยัง
เจอเขาบี้ไง
มาเถอะ
สวัสด
หนาวอ่ะ
ี
ไป เมียนมาแอร์ไลน์ค่ะ <laughs> วิดีโอ
ครับตอนนี้เราก็กำลังจะไปเที่ยววัดจมน้ำที่เขาเรียกกันนะ
เอ้ยเมืองบาดาล
เมืองบาดาลหรือวัดจมน้ำนั่นแหละ พื้นที่เรียกง่ายๆนี่ก็จะขึ้นเรือไปชมกัน นะครับ
ไปเล
มีโบสถ์จมน้ำอยู่ที่นั่นนะครับ
ย
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไอแอนเป็นเหี้ยอะไร ป้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ เดี๋ยวปีใหม่มาหาใหม่
แล้วก็ซื้อมาปิ้งมาย่างกันนะ
ได้จ้า
อะไรวะ จะบอก อย่าเข้าอย่าเข้า อ๋อเปล่า
มันก็แทงเหมือนหนูไม่ใช่เหรอ อันนี้แรงกว่าเหรอ
ก็คล้ายๆกันแหละมั้ง อันนู้นนครวัดหลวงพ่อสุดมั้ง แต่ก่อนบ้านอาจจะอยู่ในน้ำนี่แหละก็เป็น วัดนะฮะ ที่อยู่ใต้น้ำหรือว่าเมืองบาดาล
หอระฆังบ้างเถอะ
หอระฆังอันนู้นเป็นโบสถ์ไง
หอระฆัง
ดูดิ ลึกแค่ไหนอ่ะไอ้อาร์ตรถโดดลงไปวัดดิ
อ่ะโดดลงไปเร็ว
โอ้
60 เมตรทุกคน โอ
ดูดิเราอยู่สูง้เท่าหอระฆัง
ก็แปลว่าข้างล่างก็ต้องเป็นเหมือนพวกบ้านพวกอะไร
โอ้ ตั้งแต่ตอนนั้นรัชกาลที่ 9เสด็จมา
อันนี้เป็นโบสถ์นะคะแล้วก็ยังไม่เสร็จ
หลวงพ่ออุตมะก็มาถวายรับ ใช่ครับมาต้อนรับอยู่ผมจำได้
ไอ้นี่อยู่การปะเนี่ยมันรู้ดีจังเลย
นี่กาญจนบุรีนะครับ
สวยอะ
คิดถึงใครลุงคิดถึงใคร คิดถึงอีอ้วนนะ ไปไหนก็คิดถึงเมีย เมียนอนดูซีรีส์ดูผู้ชายอยู่
แล้วคิดดูดิ จม
อันนี้เป็นโบสถ์นะคะ แต่สร้างยังไม่เสร็จนะน้ำ
คือว่า
หายจ้ะ
ท่วม
น้ำแห้งปีละ
ทำไมแฟนพี่เขาไม่มา
น้ำแห้งปีละครั้ง ไม่ว่างทำงาน
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
เป็นไร โอ้ย
แล้วมีพระอยู่ข้างล่างอ่ะคิดดูดิ
พี่ว่าจะได้ มีพระอยู่ข้างล่างนะ
คิดว่า
ไม่มีอะไรก็ตื่นเต้นจริงๆ
อยากมาตอนน้ำลงอ่ะอยากมาเข้ามาไหว้พระ
อันนี้ในนี้ยังมีพระอยู่นะคะ
โอ้โหเมษามาไหว้ดิ
มาผมไม่มี
ไปเข้าไปไปเข้าไปจะขึ้นได้ไหมจะขึ้นได้ไหมจี้กันอยู่จี้กันอยู่แตกกันมาแตกกันมาแล้วตอนนี้จังหวะไว้จังหวะไว้อยู่ไว้อยู่ไว้จังหวะนี้จังหวะนี้จะเข้าได้ไหมจะเข้าได้ไหมตอนนี้ไอ้เหลือนั่นอยู่ไอ้เหลือนั่นอยู่แดงตายแดงตายไปแดงจี้ไว้จี้ไว้จี้ไว้เข้ามาเข้ามาโอ้จับใหญ่จับใหญ่เอาโอ้ยเข้าเส้นชัยไปแล้ว ไปอยู่ภาคเรือยาวได้ด้วย ครับผมข้างบนก็จะเป็นวัดนะฮะเดี๋ยวจะมีน้องๆพาเที่ยวมีไกด์ตัวเล็กๆพาเที่ยวอยู่
อยู่ใครเนี่ย
ไปชมวัดกันด้านบน
แล้วแม่ไปไหน ลุงจะรอพวกผมใช่ไหมเนี่ย
เอาละครับข้างบนก็จะเป็นโบสถ์เหมือนกันเขาจะมีพระพุทธรูปอยู่ด้านในแต่ไม่รู้ว่าผมจำประวัติไม่ได้แล้วแต่ผมเคยมา น้องๆเคยเล่าประวัติให้ฟัง ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปนะครับห้ามเหยียบคานของโบสถ์ให้เดินก้าวข้ามไปเลย แล้วก็เดินวนออก เข้าออกคนละทาง ดูไม้ด่างลุง
มันมอสอะไรมันขนแดงๆวะ ไอ้นี่ก็
ไอ้นี่ไง
สวัสดีครับ
ที่เป็นนักร้องว่ะ
อะไรอ่ะ
น้อยปฏิภาณอะไร
มันทำไมมีขนแดงๆวะ
โอ้ย
มันจะ
ผมจะไม่มีคุณไม่แตะของพ่อ
เป็นครั้งแรกที่เคยมาวัดเก่าขนาดนี้
ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างคะ
เออ วัดที่กรุงเทพมันจะสบายเกินไปแล้วนะ
นะ
เออ นะ
แล้วดู
เราดูสภาพหลังคานะ
หลังคายังไม่มีเลยค่ะทุกคนเป็นวัดเก่าแก่มากๆนะคะ
อ๋อ
อันนี้หาอะไรคะ
ดูดิ
เอ้ยมันด่างคิง คิงมันด่าง ด่าง อืม ติ้งขอให้ผอมๆใช่ปะ
พี่มันลื่นโคตรโคตรโคตรลื่น
กล้องก็สวยเลยดูดิ โอ้ยนึกว่าลุงจะลื่นแล้ว
รองเท้าพี่ไม่ดี
ดอกยางหมด
ป่าเป็นพื้นอย่างนี้
ไปเร็วพวกเราปะ มันใหญ่
มันกำลังจะเซิงกันอ่ะ
เหมือนกำลังจะได้กันนะ เราซื้อสองตัวนะตัวเล็กตัวใหญ่ ครับผมอันนี้ก็เรียกว่าเจดีย์พุทธคยา นะครับ เป็นเจดีย์ที่แบบว่าหลายๆคนเคยเห็นใน IG หรือว่า TikTok หรือว่า Facebook นะครับคนก็จะมาถ่ายรูปกันที่นี่แหละนะครับ หลังจากดูวัดจมน้ำแล้ว หรือว่า โบสถ์ใต้น้ำนะฮะ เราก็จะมาต่อกันที่นี่ เข้าไปดูด้านในกันปะ ครับก็จะเห็นได้ชัดว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวจะน้อยมากเพราะทุกทีรถจะเต็มลานเลย จะเต็มลานเลยนะครับนี่ช่วงนี้ก็คือว่าเขาเพิ่งเปิดนะฮะเพิ่งเปิดให้มาเที่ยวอย่างที่ผมแจ้งไปตรง ช่วงแรกๆเลยนะเพิ่งเปิด คนจะน้อยถือว่าเป็นโอกาสที่ดี โอเวอร์เลอร์
เดี๋ยว <laughs> เนียนมากอ่ะสายย่ามเนียนมากอ่ะ ขึ้นมาด้านบนจะเป็นไหว้ตามวันนะคะ จะเป็นทำนองนี้นะคะ เจอแล้ววันพฤหัส อันนี้เรากำลังกินอะไรคะ
บิงซู
เย้บิงซูปั่นมือนะคะ
ยุคต้นๆ
<laughs> เออ
เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยทันกันแล้วสมัยก่อนนี่หนักกว่านี้สมัยก่อนนี่เจาะนี้แล้วก็ ดีเจช่วงนั้นจะแบบดีเจเริ่มจะเข้า
สแครสแคร
ยังมีอยู่เหรอ
นี่ซื้อเมี่ยงคำกันนะจ๊ะ
ผมก็จบไปแล้วกับ เจดีย์ธาตุพญานะฮะ ก็มาต่อที่เดี๋ยวจะกราบไหว้หลวงพ่ออุตมะก่อนกลับ กรุงเทพแต่ตอนนี้ อาร์ต
อืม
ขับรถ ทำตัวเป็นไอ้นี่เลย
ดูนักปราชญ์ทีมชาติ
เอออะไรอ่ะขับรถหรูขับอย่างนี้เหรอกูยอม
นี่นะคะวัดหลวงพ่ออุตมะนะคะ
พี่หนูดีกว่า กูยอมอยู่กับพี่หนูดีกว่า
เอาพูดดิ
รถไฟมาครับ ไปแล้ว รถไฟ
แล้วใส่ตัวแรง
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับหรือว่ารางรถไฟนะฮะ ทางรถไฟสายเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ใช่ครับพี่
มั่ว
อื้อหือ
<laughs> เออแต่ไปทางไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ รางรถไฟ สะพานมองไอ้ที่มึงก็จะไปเอเชียตะวันออก
เอ้ยจะไปสะพานมอญเรื่อยเลย
รางรถไฟ
สะพานแม่น้ำแคว
ไม่เอเชียก็มอย
โอเค อ่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทางรถไฟนะฮะ ข้ามแม่น้ำแคว ของจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะเราจะอยู่ฝั่งนึงแต่ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งที่หัวรถจักรลง ฝั่งนี้ยังไม่ใช่นะครับ คือยังใช้งานอยู่นะครับก็คือยังมีรถไฟวิ่งนะเห็นอย่างเงี้ยแต่มาแค่ ขบวนเดียว ต่อวันหนึ่ง รู้สึกว่าจะวิ่งช่วง 10 โมงแล้วก็จะออกจากนี่ช่วงบ่าย 2ป่ะ
อืม
ไม่แน่ใจนะ
ไม่รู้
อันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องเวลานะผมก็มั่วๆไป ครับผมข้างล่างก็เป็นแม่น้ำข้างบนก็เป็นท้องฟ้า ตรงพื้นก็เป็นรางรถไฟ
นะคะทุกคนมานั่งขอทานกระป๋องคนละอันนะคะ นี่ดูดิ
หมดแล้วพี่หมดจริง
คนเดินเยอะ แล้วก็มาเดินขอทานกันตรงนี้ ตายต่อไม่ไหวแล้วน่ะ
ไม่จะข้างหน้ากล้าพัก
ครับเราก็จะกลับแล้วกลับบ้านเลยนะเพราะว่าฝนตกแล้วก็ ต้องไปให้ทันเวลาก่อนกรุงเทพ4 ทุ่ม จะรอว่าหมู่บ้านจะไปเที่ยวกัน อีกที ที่ไหน เมื่อไหร่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะตลอดตั้งแต่ต้นคลิปเลย ตอนนี้ก็จบกันที่ทางรถไฟข้ามแม่น้ำแควของจังหวัดกาญจนบุรี ไว้เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย